สวนออร์แกนิกเด้อพี sure, sure. Sure. ่น้องเด้องามอกพี่น้องสวยสวยสวยเอองามไรไะ พักคณะพักคณะคืออยู่ต่างประเทศแทนคณะใหญ่พี่น้องสวยสวยงามๆแต่จะเก็บแตๆเอาสเลยบ้รนี่เนาะมาพิทางสาวอินเดียนี่ะ ส่วนปลาสลัดเดินนี่สลัดสลัดอู้สลัดงามๆกรอบๆนี่งามแท้ๆพี่น้องเคยเห็นอยู่บ่ผักสลัดแนวนี้นะพี่หอกกูหลับ งามแท้ๆนะโอ้โหลาบไปดิลอนมึงดูสีนี่นะงามเด้พี่น้องอลังการงานส่างพี่น้องเอ้ยสีสีอวยงามแท้แห่สลัดเขียวนี่พี่น้องเอ้ยงามงามงามฮ่าพี่น้องเอ้ยสับปะงามแท้เนี่ยสลัดนะ สวยงามมากมากนั่นแต่มีกมุมหนึ่งของสวนเลยพี่น้อง